สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาดูบทสัมภาษณ์ของแฟรงกี้เดยองครับ ที่เขาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ เรื่องเกี่ยวกับข่าวตอนซัมเมอร์ที่แล้วที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับให้ความสนใจเขา และเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับว่าเขามีโอกาสที่จะย้ายทีมมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าในตอนนั้นนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดูกันนะครับว่าแฟรงกี้เดยองเขาพูดอะไรไว้บ้างนะครับในบทสัมภาษณ์นี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์คลิปนี้ครับเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับบทสัมภาษณ์นี้ก็มาจากสื่อในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของแฟรงกี้เดยองในซัมเมอร์ที่แล้วโดยใจความหลักๆสำคัญนะเดยองก็ได้บอกว่าซัมเมอร์ที่แล้วบาร์เซโลนาอยู่ในสถานการณ์การเงินที่ยากลำบากมากซึ่งมันก็ทำให้สโมสรนะจำเป็นจะต้องขายผมออกไปเพื่อที่จะเอาเงินก้อนโตมาช่วยในด้านการเงินแต่ผมน่ะไม่อยากจะย้ายออกไปเลยผมไม่อยากจะย้ายออกจากสโมสรแห่งนี้ผมไม่เคยคิดที่จะย้ายทีมเลยและผมก็ตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่าผมไม่มีทางย้ายออกแน่นอนและยิ่งไปกว่านั้นน่ะคุณรู้อะไรไหมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับบาร์เซโลนาพูดคุยในดีลของผมกันเองผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยและผมก็ไม่ได้อยากย้ายออกจากบาร์เซโลนาอยู่แล้วดีลนี้ก็เลยไม่เกิดขึ้นและถ้าเป็นไปได้นะผมอยากจะอยู่กับบาร์เซโลนานานๆที่สุดเท่าที่จะทำได้และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของแฟรงกี้เดยองนะครับเกี่ยวกับดีลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามจะซื้อแฟรงกี้เดยองในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วสรุปสั้นๆเลยนะครับก็คือเดยองเขาไม่ต้องการจะย้ายมาแมนยูตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเพราะอย่างนั้นใครที่หวังนะครับเลิกได้เลยครับเราไม่สามารถหวังกับแฟรงกี้เดยองได้แล้วผมคิดว่าเอริกเทนฮากเนี่ยควรจะเป็นเป้าหมายตัวใหม่นะครับคนที่เหมือนกับแฟรงกี้เดยองเนี่ยมีอีกตั้งเยอะแยะนะครับอยู่ในตลาดเนี่ยยังไงเราก็ต้อง move on กันนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของแฟรงกี้เดยองที่เขาบอกว่ายังไงผมก็ไม่ย้ายออกจากบาร์เซโลนาแน่นอนก็เรื่องของเขาแล้วกันนะครับแฟรงกี้เดยองส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์คลิปนี้เพื่อที่คนอื่นจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ